การเกิดสิวซ้ำๆขึ้นที่เดิมๆ เป็นผื่นแพ้ง่าย อ้วนง่าย มันเกี่ยวข้องกับลำไส้ยังไง และเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ใครมีปัญหาเหมือนกันช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ ต้นเหตุของการที่สิวซ้ำๆขึ้นที่เดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นกรอบหน้า คาง รอบปากนะครับ หรือบางคนเป็นที่หน้าผาก มันคือสัญญาณที่บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องของการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ครับ มันคือการที่จุลินทรีย์ตัวดีของเรานะครับ มันลดลงครับ และจุลินทรีย์ตัวไม่ดีของเราในลำไส้มันกลับเพิ่มมากขึ้นครับ การที่เรากินอาหารสมัยใหม่ไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่ ติดของหวานติดน้ำตาล ยิ่งทำให้สมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราแย่ลงครับ ก็จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดสิวซ้ำๆขึ้นที่เดิมๆ เป็นผื่นแพ้ง่าย ภูมิแพ้ หรือน้ำหนักตัวขึ้นง่าย แล้วบางคนอาจจะนอนไม่หลับด้วย วันนี้สิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยคือ ขอให้เราทานอาหารที่มีจุลินทรีย์ดีๆนะ อย่างเช่นใครที่สามารถทานกิมจิได้ กินถั่วหมักถั่วเน่าถั่วนัตโตะได้ พวกนี้จะมีโอกาสได้จุลินทรีย์ตัวดีๆ หรือถ้าใครอยากจะกินโยเกิร์ต ขอให้เป็นโยเกิร์ตแบบที่ไม่ได้เป็นโยเกิร์ตจากนมวัวนะก็จะดี เพราะถ้าเป็นโยเกิร์ตจากนมวัวอาจจะมีโปรตีนเคซีนที่กระตุ้นการอักเสบ และขอเป็น plain โยเกิร์ตนะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับ แล้วการทานพวกพรีไบโอติก พรีไบโอติกคือพวกไฟเบอร์กากใยต่างๆนะครับที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีๆ ถ้าใครอยากจะเสริมจุลินทรีย์ชนิดดี วันนี้หมอมี 3 เคล็ดลับครับในการเลือกจุลินทรีย์ชนิดดี ในงานวิจัยครับ ข้อที่ 1 คือให้เลือกที่มีจำนวนสายพันธุ์เยอะนะครับ 10 สายพันธุ์ 15 สายพันธุ์ ยิ่งเรามีจำนวนสายพันธุ์เยอะนะครับ ก็จะทำให้ช่วยกันในการที่จะทำให้สมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันยิ่งดียิ่งขึ้น การทานพวกนมเปรี้ยว การทานโยเกิร์ตที่อาจจะใส่จุลินทรีย์แค่สายพันธุ์เดียวนะอาจจะได้ผลนะครับในการปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราไม่เท่ากับการที่เราทานจำนวนสายพันธุ์ให้เยอะ ข้อที่ 2 ครับ ขอให้เลือกที่มีจำนวนเชื้อนะครับที่มากพอครับ 10 billion นะคือหมื่นล้านตัว 20 billion คือ 20,000 ล้านตัวนะครับ เคล็ดลับข้อที่ 3 ในการเลือกคือให้เลือกที่มีเทคโนโลยีในการป้องกันไม่ให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารย่อยให้เชื้อตายก่อนจะไปถึงลำไส้ครับนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์กัน ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ด้วยนะครับ